โน่น ทะเลสิงคโปร์ค่ะ ไป วันนี้จะพาเลาะ ลัดเลาะไปตามตึก พาชมบ้านเมืองที่นี่ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นสกายวอล์ก มันก็จะเป็นทางเดินเชื่อมไปแต่ละตึกนะคะ ไหน ซาร่าไปทางไหน
ไปนี่
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ อยู่นี่
เฮีย ไหนอยู่นี่ ไม่ใช่อันนู้นเหรอ
That me over there.
ไม่ใช่เป็นอันนู้นเหรอ
ไปอันนี้รอก่อน อันนี้ Go that house.
อันนี้พี่เพื่อทำอะไรนั่นนะ
มันติดเราแล้วก็
ไม่ใช่ inside there wedding เหรอ
ไม่นะ ได้ helping help help ไปเลย อยู่นี่เหรอ
ครึ้มๆ อากาศอบอ้าวนะ แต่ก็มีลม ฝนจะตก
Press 7.
ฮะ
Press 7.
Which one?
Floor 7.
อ่ะ แล้วไปทางไหนต่ออ่ะ ไปทางไหนต่อ ทางนี้
แล้วก็ไปอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้วแหละ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้จ้ะ นี่มีต้นไม้ด้วย ร่มรื่น นี่ อันนี้ก็จะติดทะเลเลย ไปละ บ๊ายบาย